สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมครับพี่น้องเนาะ ตอนเย็นๆหาโมงกว่าๆครับผมครับมื้อนี้ก็ มาตามต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่น้องเนาะ มาตามต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ก็คือ ลาวพัฒนา วี ไอ พี พี่ประกายครับพี่น้องครับผมครับ พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็รอคอยครับพี่น้องเพราะว่าเลขเพิ่นกับมี อยู่ เน้นหางเดียวเนาะพี่น้องเนาะครับผม หางเดียวเน้นๆครับผมแล้วก็อาจจะมีตัวกันสักตัวหนึ่งครับถือว่าบ่หลายครับพี่น้องนาตามหรือว่านาลงทุนครับผม ปกติเลขวิ่งเพิ่นกะ บ่พลาดครับผมเดินดีมาต่อเนื่องครับผมแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ก็ เพิ่นให้หนึ่งครับผมก็ถือว่าหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ อ่างวดนี้ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม งวดนี้ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมครับผม เป็นตัวใด ครับมาคอยรับชมรับฟังกันครับผมครับนำมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี แล้วครับผม มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศใกล้จะตกแล้วครับพี่น้องฝนนี่ เป็น มีลมแล้วก็ เสียงฟ้าร้องอยู่ครับผม เอาจังใดกะ หาแนวทาง ลาวพัฒนากะมานำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี กะ เบิ่งเป็นแนวทางหลายๆเสี้ยนประกอบเด้อครับผมพิจารณาเบิ่งหลายๆเสี้ยนประกอบ ที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอตั้งแต่เช้ามาครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็น พอบางพี่พอเสิร์ชครับผม พอแสวงครับ เลขเด่นแต่ละท่านก็ถือว่าเดินดีครับพี่น้อง ครับรวมไปถึงปูขุนปูลพบุรีครับ แล้วก็มาพอเจริญศิลป์ครับ พี่สาวเกาหลีครับพี่น้องเนาะช่วงนี้ เลขวิ่งเดินดีพร้อมกับผู้ใหญ่ลึกลับจับให้ครับผมงวดว่างหันกะ ห้าสี่ตรงๆเลยครับผมครับผู้ใหญ่ลึกลับ พร้อมกับเลขวิ่งพี่สาวเกาหลีกะ เข่าที่สี่ครับผมเพื่อนให้สองกับสี่งวดว่างหันครับ เอาครับพี่น้องก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ลาวพัฒนาพี่ประกายครับผม ครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณ พี่ประกายที่ เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยแล้วก็ส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมว่า งวดนี้เพิ่นได้ตัวใดมาครับพี่น้องเนาะครับ นี่แหละครับผม ลาวพัฒนา วี ไอ พี พี่ประกายครับ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกสิบหก วิ่งบนล่างแปดครับผม วิ่งบนล่างแปดครับ ชัดบ่ครับพี่น้องพอดี ไฟเพิ่นดับครับผมไฟดับครับก็เลย มาเบาอยู่กลางแจ้งเลยครับพี่น้องครับ วิ่งบนล่างแปด สองตัวบนล่าง สองแปดหกแปดครับผม ครับ เพิ่นดึงชุดเน้นมากคือสองแปดเม็ดเดียวครับผมสองตัวแล้วก็จับให้สามตัวคือ หนึ่งสองแปดครับผมกลับด้วยเด้อครับพี่น้องกลับด้วยครับผม ครับ สำหรับสี่ตัวหกหนึ่งสองแปดครับผม ตัดเล่นหน้าหลังครับพี่น้องเนาะตัดเล่นหน้าหลัง หกหนึ่งหนึ่งสอง สองแปดครับผม นี่แหละครับพี่น้อง แนวทางลาวพัฒนา วี ไอ พี พี่ประกาย มาปุบปล่อยปรับเลยครับพี่น้องครับผมบ่ได้อ่าล่อค่อยโดนครับพี่น้องเนาะ จังใดก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ให้ซื้อทันเวลาครับผม ครับ เขียนหน้าเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง แนวทาง วี ไอ พี พี่ประกายครับ เปรียบเทียบหรือว่าเบิ่งแล้วก็ ชนกันกับ พี่สาวเกาหลีครับพี่น้องเนาะงวดนี้ครับ ชนแปดครับผม พี่สาวเกาหลีที่นำเชียร์พารวยได้ลงไปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งกับ เพิ่นได้ แปดกับเก้าครับผมครับ พี่ประกายก็ได้แปดครับพี่น้องเนาะพี่ประกายได้แปด พี่สาวเกาหลี ได้ แปดกับเก้าครับผม เอาแปดมาไหมครับพี่น้องครับลองเบิ้งครับผม แปดจะมาไหมครับงวดนี้ แล้วก็ไปเบิ้ง แปดของผู้ใหญ่ลึกลับมันสิได้ครับผมว่ามีตัวใดแน่ครับผมอันนี้คืออ่าให้พี่น้องเบิ้งเป็นแนวทางครับ ตอนนี้ก็ ร่มอย่างเดียวครับผมท่านได้ตกอยู่ แต่ว่าฝากเหมือดมากแล้วครับ อาจจะมีเสียงล่มเขา กล่องเด้อครับผม ครับ เอาครับพี่น้องครับผม ไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา วี ไอ พี พี่ประกายครับ นี่แหละครับผม วิ่งบนล่างหรือว่าวิ่งลูดก็ได้เด้อครับผมสายวิ่งสายลูดครับ แปดครับพี่น้องเนาะแปดตัวเดียวครับ สองตัวบนล่างครับ สองแปดคน จับให้มีสองหางสองแปดกับหกแปดเด้อครับผมครับ หรือว่าจะเป็นชุดเน้นของเพิ่นก็มีสองแปดกับ หนึ่งสองแปดครับผม สี่ตัวหกหนึ่งสองแปดตัดเล่นหน้าหลังครับพี่น้องเนาะสั่งก๋วยเตี๋ยวรอครับ หกหนึ่งสองแปดครับ นี่แหละครับผม อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นกะ จัดให้เต็มที่เลยครับผมลาวพัฒนา วี ไอ พี ครับ อากาศตอนนี้ก็ถือว่าเย็นสบายครับผม เย็นสบายแล้วก็มีลม ความร้อนหายไปหมดเลยครับพี่น้องครับ เอาท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ที่เขามารับชมรับฟังแนวทางของนำเชียร์พารวย ขอให้โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยเรื่องเงินเป็นน้ำกัน ในงวดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกสิบหก ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งครับผม ครับ น้องอูเอากับเขาวมาให้อีกแล้วครับผมเมื่อวานได้ไข่อ่อนแซ่บอยู่ครับผม ออมไข่อ่อน เดี๋ยวเด้อครับ ครับพี่น้องกะเย็นสบายครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ครับเอาครับผมกะมาตามกันต่อเด้อครับพี่น้องเลขของพี่ประกายครับผมลาวพัฒนา วี ไอ พี ครับพี่น้องเนาะจังไดกะอ่าเบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับผมเสียงโศกเสียงดวง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกสิบหก ครับผมเอาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับผมครับขอให้โชคดีครับผม สวัสดีครับ